สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเค้กอุบลรัตน์จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสาวคับ A นั่นก็คือ DNF นั่นเองค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของความกระชับเต่งตึงอกฟูรูฟิตรับประกันเลยว่าผ่านไปแค่1อาทิตย์เนี่ยจากคัพ A จะกลายเป็นคัพ C แน่นอนค่ะ confirm ค่ะ
You better cut it out. You gotta work it out. You've been giving it up.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเค้กจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Fresh ค่ะ ซึ่งเป็น BB ทาตัวนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวขาวเนียนใสนะคะ แล้วก็มี SPF 50% เลยนะคะ แล้วก็มี waterproof ก็คือกันน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็มี glitter วิ้งวิ้งด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะทาแล้วเนี่ยทาเกลี่ยง่ายไม่ติดทนนะคะรับประกันเลยค่ะว่าทาแล้วออกมาคุณภาพดีแน่นอน อยากให้คุณผู้ชมนะคะมาสวยด้วยกันกับ Fresh Go ค่ะ
ค่ะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะยี่ห้อดีมาก DNF นะคะใช้แล้วดีจริงๆภายใน1อาทิตย์อกตุ้มจริงๆนะคะแล้วผิวพรรณทำให้ขาวจริงๆนะคะตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะว่ามันจะดีแต่ก็เหมือนกับว่าเพื่อนแนะนำก็ลองใช้สักอาทิตย์เดียวจริงๆว่าเห็นผลตุ้มจริงๆค่ะเฮ้วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ Fesco นะคะตอนนี้กำลังฮิตมากค่ะแล้วดีที่สุดที่ผู้หญิงชอบมากคือ SPF 50 นะคะแบบจริงๆออกแดดได้เป๊ะชัวร์แล้วที่ผู้หญิงชอบที่สุดคือนี่ค่ะวิงวิงนะคะทาแล้วขาวมากดูนี่เห็นไหมว่าขาวจริงลองใช้ดูนะคะว่าดี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็มีผลิตภัณฑ์ DNF
DNF
ค่ะ
สรรพคุณเป็นยังไงกู
สรรพคุณตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้หน้าอกใหญ่ไม่ห้อยเต่งตึง
ไม่ใช่แค่อกฟูนะคะยังช่วยในเรื่องผิวพรรณนะคะทานเข้าไปจะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็แบบว่าผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะทานตัวนี้นะคะรับรองเลิศค่ะ
มาลองกันนะคะบ๊ายบายวันนี้นะคะเราสองคนก็มีผลิตภัณฑ์มานำเสนออีกแล้วตัวนี้มี
บ๊ายบาย ใช่แล้ว
SPF 50
ไม่ใช่แค่ปรับแค่เรือนร่างนะคะสภาพใบหน้าเราก็ได้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นแอปเปิลหอมมากอยากให้ลองจริงๆ Face BB Cream ทาปุ๊บขาว
Face BB ครีมทาปุ๊บขาว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ DNF นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของผู้หญิงนะคะ ซึ่งก็อยากให้นะคะเพื่อนๆลองมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ DNF นะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้ดีจริงนะคะ จากหนู confirm ได้เลยค่ะว่าของเรา 1 กล่องเราสามารถเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ว่าของเราจะมีออร่ามากขึ้น บอกลาจากคัพ A เป็นคัพ B ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าใหม่นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ Face BB Cream ค่ะ เป็น UV Whitening SPF 50 นะคะ ป้องกันแสงแดดถึง 50 เท่าค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ของเรายังมีกลิ่นหอมของแอปเปิลค่ะ แล้วก็จะมีเป็นวิตามินซีนะคะกลูต้าและคอลลาเจนค่ะ อยากให้เพื่อนนะคะมาทดลองใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์ Fresh BB Cream กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้มันก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร DNF นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถทำให้อกกระชับ สามารถบอกลาคับ A ไปได้เลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีออร่า แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ ก็จะมาเป็นปกติ สวัสดีค่ะ วันนี้มันก็มีผลิตภัณฑ์ Face BB Cream UV Whitening Cream SPF 50 ป้องกันน้ำ อันนี้จะเป็นกลิ่นส้มนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีกลูต้าคอลลาเจนทาปุ๊บขาวปั๊บ Face BB Cream ขาวกระจ่างใสแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม DNF นะคะทำให้อกกระชับทำให้ผิวพรรณขาว เปล่งปลั่งกระสิวฝ้าก็จะจางลงนะคะ รับรองค่ะเห็นผล DNF Confirm ค่ะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ Face BB Cream มานำเสนอให้เพื่อนๆสรรพคุณของมันทั้งกันแดดกันน้ำ มี SPF 50 ค่ะ ทาปุ๊บขาวปั๊บ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ confirm ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
DNF ค่ะ
สรรพคุณมันนะคะก็คือว่าทำให้หน้าอกนะคะ เริ่มขยายขึ้นจากคัพ A เพิ่มเป็นคัพ C อย่างนี้แล้วก็
เมื่อก่อนพี่ขบเป็นยังไง
เมื่อก่อนเป็นคนหน้าอกเล็กมากค่ะ แล้วก็พอกินผลิตภัณฑ์นี้นะคะ รู้สึกว่าหน้าอกเริ่มขยายขึ้นแล้วก็ตึงขึ้น
แล้วก็ทำให้ผิวของเราจากที่ดำๆคล้ำๆนะคะ ก็ขาวสว่างใส
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำครีม
Face BB Cream ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนของนะคะกลิ่นแอปเปิ้ลค่ะ
กลิ่นส้มค่ะ
ส่วนแอปเปิ้ลนะคะมีส่วนผสมของ SPF 50 ด้วยค่ะ
ส่วนกลิ่นส้มนะคะทานแล้วก็มีวิงวิงด้วยค่ะ
อยากให้เพื่อนๆมาลองใช้ Face BB Cream ดูนะคะ รับรองเห็นผลจริงค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อน
ๆวันนี้นะคะเรามีสินค้ามาแนะนำค่ะ นั่นคือ DNF นั่นเองค่ะ ช่วยในเรื่องอะไรก็คือช่วยในเรื่องผู้หญิงคัพ A นะคะ ตัดปัญหาได้เลย จะเป็นคัพ B คัพ C แทนนั่นเอง
แต้วก็เห็นด้วยนะคะค่ะเพราะว่าแต้วก็ทานมาแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆ และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือนนะคะ ตอนมีประจำเดือนน่ะมันก็ช่วยให้เราอะไม่ปวดท้องแล้วก็ช่วยให้ประจำเดือนอะมาตามปกติด้วย
เขากินแล้วแล้วเขาก็หายปวดท้องจริงนะตัวเนี้ย
ไงเพื่อนๆก็ลองมาทานกันได้นะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ อยากให้ทานจริงๆเนี่ย
ไม่ได้แนะนำนะแค่ใช้ดีแล้วบอกต่อ
I'll come running, I'll come running, running back to you.
Face BB Cream UV Whitening
Face BB Cream UV Whitening อุ้ยของแต้วกินอะไรอ่ะ
ของแต้วเหรอกลิ่นส้มอ่ะของใครล่ะ
ของเขากลิ่นแอปเปิลตัวเนี้ยจะบอกว่ามันกัน UV ตั้ง 50 และที่สำคัญนะคะ ฝนตกค่ะ ไม่เปียกค่ะ ไม่เป็นคราบค่ะ สวยค่ะค่ะ
และที่สำคัญนะขาวตอนเริ่มแรกแล้วอ่ะมันยังช่วยบำรุงให้ขาวในระยะยาวด้วยนะเพราะมันมีส่วนผสมของวิตามินซีกลูตาและคอลลาเจนแหละ
มันก็ดีเนาะ วันหลังก็ซื้อกันนะเพื่อนๆกันเนี่ย
มาลองใช้กันเยอะๆนะคะ Face BB Cream
ทาปุ๊บขาวปั๊บ confirm ค่ะ
Running, running back to you. One foot out the window, in some kind of limbo.